มีคอมเมนต์อันนี้นะครับ เขาบอกว่า หมดมุกของจริงจัดตัวเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิม เปลี่ยนตัวผู้เล่นก็เหมือนเดิม
อืม
ไม่เหมือน
ยังไงพี่
ไม่
เปลี่ยนแค่สอง
ไม่ไม่ประโคมแนวรุกลงไปตอนจบใช่ไหม
อ่าคือตอนแรกเนี่ยจำเป็นต้องเปลี่ยนเอาอีซักลงเพราะว่าเอกิติเกตเจ็บ
<laughs> ครับ
อ่า แล้วก็พอมันเป็นสามหนึ่งแบบเอาว่าอีบู
อืม
ไหนๆมึงก็เล่นไม่ดีแล้ว เอาออกไปเอาเคียซ่าลงไปอะไรเงี้ยแล้วก็เคียซ่าก็ทำอะไรไม่ได้
อืมอืมอืม อืม อืม
Given final warning
อ๋อโอเค
ยังให้โอกาสอีก
อ่า
โอเค
ให้โอกาสต่อ <coughs> ติ๊งต่องหน่อย
แต่แฟนๆล่ะแฟนๆเป็นยังไง ให้โอกาสไหม กุนซืออาร์เน่อ สล็อตให้โอกาสอยู่ไหม แฟนๆบอลลิเวอร์พูล
อืมใคร
อ๋อ Daily Mail
แต่ผมมองว่า
ให้มา
แต่ผมมองว่าพี่กบคงจะมีคำตอบในใจแล้วล่ะ
คือถ้ามีโค้ชแบบนี้ไม่ต้องมีก็ได้
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
จริงๆ
มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย
อืมคือมองไปข้างสนามมันไม่ได้เกิดแรงบันดาลใจ หรือแบบ เขาจะมีคำแนะนำหรือมีวิธีการที่แบบจะช่วยชดเชยผู้เล่นที่แบบ สูงวัยฟอร์มไม่ดี
อืม อืม
หรือ
อืม
ทำไมจะต้องพักร็อบโบถึงสองเกมโอเคเกมกับฟอเรสเข้าใจได้ พี่โบอาจจะแบบฉลองมาหนัก
เพิ่งแฮงก์มา
เออ
อืมอืม
อืม
เข้าใจได้เฮ้ยวันนี้มันต้องเอาลงแล้ว
อืม อืม
ไม่ต้องพักไปถึงเกมอื่นถ้าล็อบโบเล่นไม่ถึงสามสิบเกมเล่นไม่ไหวก็ไม่ต้องต่อสัญญา แล้วตอนนี้มันต้องใช้เขา
อืม อืม
แล้วถ้าเกมมันแน่งนิ่งแล้วเคอร์เคสค่อยลงมามันค่อยๆเรียนรู้เพิ่ง
อืม
ก็เดี๋ยว
ยี่สิบสองเอง
วันอาทิตย์นี้เจอใครอ่ะวันวันอะไรวันอะไร
เวสต์แฮม วันติด
วันอาทิตย์อืม
มันเออวันอาทิตย์
สามตุ้ม
ก็เป็นพี่โบอ่ะ เฮ้ยทำไมตอนนี้เสียงดูหน่อมแนมไปหมดเลย
เสียงเบาๆแล้วตอนนี้
และวันนั้นพี่กบก็ต้อง พากย์ด้วย
พายเหรอ
อืม
แหมพี่จอมเนี่ย
กับ
แน่นอน
จริงเหรอ
กบเกม
ต้องการอะไรจากสังคมเนี่ยคนจัดอ่ะ
<laughs>
คนจัดคู่ภาคต้องการอะไรจากสังคม
เฮ้ยมันไม่เกี่ยว
โอ้ยพี่หลังๆก็เริ่มมานะ หลังๆเนี่ยที่ผมสังเกตดูเนี่ย สองกอเนี่ย
เออ
พวกคุณอย่าไปเชื่ออะไรกับสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะกูพระกับกุยแม่งก็แพ้
ก็
แต่ตอนนั้นมันเปลี่ยนทีมเยอะตอนนั้นเปลี่ยนทีมเยอะตอน
กอไก่ไง
ตอนกูพระกับกุยชนะไม่เห็นมีใครชม
นั้นเป็นลีกครับ
ไอ้จอมภาคชนะนี่เดียวชมโอ้โมซาลาโมซาลา คราวนี้พี่โมยิงแล้วกูร้องอ่ะกูโดนด่ามา
พี่
หากูด่าอีก ใช่ไหม